แต่เซลล์อมตะที่เขาใช้ในการสร้างเนื้อไก่เพาะเลี้ยงเนื้อวัวเพาะเลี้ยงเนี่ยก็เอามาจากไก่จากวัวนั่นแหละนะเขาบอกว่าเนื้อเพาะเลี้ยงเหล่านี้สร้างจากเซลล์มนุษย์ครับแต่ไม่ใช่เซลล์มนุษย์ธรรมดาเป็นเซลล์มะเร็งของมนุษย์ด้วยนะครับ ถ้าเป็นจริงเนี่ยก็เหมือนว่าเรากินเนื้อของมนุษย์เองหรือเปล่า ที่คนที่อ้างเนี่ยเขาบอกว่ามันมีการใช้เซลล์ของมนุษย์ที่ชื่อว่า HeLa cell นะในการผลิต HeLa cell คืออะไร HeLa cell คือเซลล์ของผู้หญิงคนหนึ่งครับ เฮนเรียตาแล็กซ์ครับคนนี้เธอเป็นชาวแอฟริกันอเมริกันวัยสามสิบเอ็ดปีเธอตรวจเป็นโรคมะเร็งปากมดลูกนะครับ ซึ่งพอแพทย์เข้าไปรักษาเนี่ย พบความผิดปกติของเซลล์ของเธอคือเป็นเซลล์มะเร็งที่มีการแบ่งตัวที่รวดเร็วมากเลยมองว่าเซลล์ของเธอเนี่ย มีความสามารถที่จะใช้เพื่อการทดลองได้อย่างมากเลยนะก็เลยมีการเอาเซลล์ของเธอไปนะเพื่อการสำรวจโดยไม่ได้บอกเธอนะซึ่งปัจจุบันเนี่ยทำอย่างนี้ถือว่าผิดจรรยาบรรณนะแต่ยุคนั้นยังไม่มีกฎระเบียบอะไรแบบนี้ครับเขาก็เลยเอาไปใช้ก่อนนะ เรียกว่าเป็นครั้งแรกที่กำเนิด HeLa cell เมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์ปีหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ดก็คือประมาณเจ็ดสิบสองปีที่แล้วนะครับซึ่งตัวเธอเองเนี่ยเสียชีวิตในปีนั้นเลยเพราะว่าเซลล์มะเร็งของเธอเนี่ยอันตรายลุกลามรวดเร็วมากครับแต่ว่าผ่านมาเจ็ดสิบสองปีนะครับเซลล์มะเร็งของเธอที่เขาสกัดมาเพาะเลี้ยงเนี่ยนะฮะ ทุกวันนี้ครับยังใช้ในการทดลองยาและวัคซีนมากมายหลายชนิดเลยนะครับเรียกว่านับไม่ถ้วนจริงๆครับหนึ่งในนั้นก็คือความสำเร็จในการผลิตวัคซีนโปลิโอนั่นเองเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า จนโปลิโอเนี่ยถูกขจัดไปเกือบทั้งโลกแล้วนะเหลือแค่ไม่กี่ประเทศเท่านั้นเองนะครับจน HeLa cell ของเธอเนี่ยได้รับการยกย่องนะครับเป็นหนึ่งในการค้นพบทางการแพทย์ที่สำคัญที่สุดของศตวรรษเลยอ่าเนี่ยคือภาพที่เขาสแกนครับตอนที่ HeLa cell เนี่ยทำการแบ่งตัวนะอ่านี่คือวินาทีนั้นเลย
ครับ
คำถามก็คือตกลงไอ้ HeLa cell เนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับเนื้อเพาะเลี้ยงอันนี้ ก็คือจริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวอะไรเลยนะครับมันมีแค่ความสามารถในการเป็นอมตะนั่นเองนะพอคนได้ยินข่าวว่ามีการพยายามใช้เซลล์อมตะในการผลิตเนื้อเพาะเลี้ยงเนี่ยคนก็ไม่นึกถึงว่า HeLa cell เนี่ยเป็นเซลล์ของมนุษย์ที่เป็นมะเร็งตัวแรกที่เอามาใช้ในการทดลองมันมีความเป็นอมตะเหมือนกันซึ่งพอคนรู้ว่านะฮะอาหารจากเซลล์เพาะเลี้ยงเนี่ยมีการใช้เซลล์อมตะเหมือนกันก็คุณสมบัติคล้ายๆกับ HeLa cell นี่เองคนเลยมองว่าเอ๊ะนี่เป็นเอา HeLa cell ซึ่งเป็นเซลล์มะเร็งของมนุษย์มาใช้ผลิตอาหารสำหรับคนกินหรือเปล่าซึ่งไม่ใช่นะครับเพราะว่า HeLa cell เนี่ยใช้ในการทดลองทางการแพทย์ผลิตยาวัคซีนเท่านั้นเองนะฮะไม่มีการใช้เพื่อผลิตอาหารแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าเราจะใช้เนื้อไก่แล้วก็เอาเซลล์ไก่มาจะผลิตเนื้อวัวก็เอาเซลล์จากเนื้อวัวมาไม่มีความจำเป็นใดๆเลยนะครับที่จะเอาเซลล์ของมนุษย์มานะครับไก่วัวอะไรพวกนี้ไปที่ฟาร์มก็มีทั่วไปนะไม่ใช่ว่าเราอยู่บนดาวอังคารนะไม่มีเนื้ออะไรเลยต้องเอาเซลล์จากมนุษย์ด้วยกันมาทำนะก็อีกเรื่องนึงครับ
อืม ครับ
ซึ่งแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าไอ้เนื้อเพาะเลี้ยงเนี่ยเป็นเซลล์ของสิ่งที่เรากินจริงๆอันนี้ก็ไปดูเอกสารได้เลยนะครับ ของทางบริษัท Good Meat และ Upside Food นะที่เป็นเอกสารที่เขายื่นไปทางองค์การอาหารและยาของสหรัฐ อย่าง Good Meat เนี่ยเขาบอกว่าเนื้อไก่จำลองของเขาเนี่ยสร้างจากเซลล์กล้ามเนื้ออกของตัวอ่อนไก่อายุสิบวันชัดๆเลยนะครับเป็นแค่ตัวอ่อนไก่อายุสิบวันเอาเซลล์จากกล้ามเนื้ออกมาใช้นะครับ ส่วนของ Upside Food เนี่ยมีสองเซลล์นะที่เลือกมาก็คือเป็นเซลล์กล้ามเนื้อลายของกล้ามเนื้อไก่ อีกอันนึงเป็นเซลล์สร้างเส้นใยจากเนื้อเยื่อผิวไข่ไก่ที่ปฏิสนธิแล้วก็คือเอามาจากไข่ไก่นะจากไข่ไก่ก็มาสร้างเป็นเนื้อไก่ได้เหมือนกัน แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรนี่คือเอกสารที่เขายื่นแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเขาพูดจริงนะมีวิธีตรวจสอบอีกเหมือนกันก็คือวิธี พี ซี อาร์ นั่นเองอ่าเหมือนที่เราตรวจว่าตกลงเราเป็นโควิดหรือเป็นไข้หวัดนั่นเองนะก็ใช้วิธีนี้ตรวจสอบได้เลยนะว่าตกลงว่าเนื้อที่เราเอามาบริโภคเนี่ยเซลล์ที่ใช้สร้างเนี่ยมันเป็นไก่จริงหรือเปล่าเนี่ยเป็นวิธีตรวจสอบที่ไม่ได้ยากอะไรเลย ถือว่าที่เขาอ้างว่าใช้เซลล์มนุษย์มานะก็ไม่เป็นความจริงนะแค่ว่ามันมีความคล้ายกันเท่านั้นเองจาก HeLa cell ที่เป็นเซลล์จากมนุษย์ที่มีความเป็นอมตะนะครับสามารถแบ่งตัวได้เรื่อยๆจนเอามาทดลองยาและวัคซีนแต่เซลล์อมตะที่เขาใช้ในการสร้างเนื้อไก่เพาะเลี้ยงเนื้อวัวเพาะเลี้ยงเนี่ยก็เอามาจากไก่จากวัวนั่นแหละซึ่งความเป็นได้ที่ เอฟ ดี เอ จะรับรองเนื้อสัตว์ที่ใช้เซลล์มนุษย์ผลิตเนี่ยไม่มีทางแน่นอนอยู่แล้วนะ ที่บอกว่าเป็นทั้งเซลล์มะเร็งและเซลล์จากมนุษย์เนี่ยไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดครับ
ครับ